สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะ วันนี้นะคะจัดกระบะมาให้หนึ่งคันนะคะ เป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ Entry นะคะ ได้เป็นตัว Double Cab สี่ประตูยกสูงแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะ บอกเลยว่าสภาพสวยสภาพใหม่นะ คันนี้รอปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะคะ เป็นโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย ไฟ Daytime Running Light มีให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นโฉมหมูป่านะคะ ถ้าเป็นรุ่นปี ยี่สิบ ขึ้นไปก็จะได้เป็นโฉมนี้เลย กระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เทานะคะ สภาพสวยสภาพดีเลย โคมไฟใสๆ ไม่มีร่องรอยร้าว ไม่มีขีดข่วนแน่นอน บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมทุกมุมทุกจุดนะคะ มาดูในส่วนของล้อบ้างนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กนะ สีเทาดำแบบนี้เลยสภาพสวยนะคะ รัดด้วยยางดันลอปนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาปรับสภาพให้อย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อนะ ไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใดๆแน่นอน กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้ว บันไดด้านข้างนะคะ มีมาให้ครบๆแบบนี้นะคะ โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทุกจุด มือเปิดโครเมียมกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ พาชมภายใน ภายในก็จะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราล้างทำสปาทำความสะอาดให้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานเลย หลังคาด้านบนไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยใด ๆ เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ พาชมในส่วนของโครงสร้างนิดหนึ่งนะคะนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์ตอยู่ในสภาพดีสวยสมบูรณ์นะคะสำหรับคันนี้ไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้มาอย่างแน่นอน ดูตัวนงตัวน็อตนะคะ โครงสร้างเดิมทุกจุดนะคะ แบบนี้เลยนะ สภาพดีแน่นอนนะคะ พาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน สภาพสวยตึงๆ ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นเลยนะคะ สภาพดีแน่นอนนะคะ นี่มีช่องเก็บของให้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะโคมไฟนะคะ ติดครบทุกดวงนะคะ หลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านไม่มีรอยใด ๆ เลยนะคะ บอกเลยว่าเจ้าของนะคะ ดูแลรักษาดีมากเลย ในส่วนของฟิล์มเดี๋ยวเราดูแลให้แน่นอน มาพร้อมนะคะ หลังคาแคลรี่บอยแบบนี้เลยหากใครไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ด้านในนะคะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ กระบะเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำบรรทุกหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ช่วงล่างได้เป็นซูเปอร์เฟกเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะ พาชมด้านหลังนิดหนึ่งไฟท้ายได้เป็นเลขสามแบบนี้เลยนะคะ โลโก้เดิมแท้โตโยต้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตรงมือเปิดของเขาจะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้นะคะเป็นโครเมียมทั้งหมดเดิมแท้จากโรงงานมาพร้อมหลังคาแคลรี่บอยกระจกไล่ฝ้าแบบนี้สภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ก็สภาพดีเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะออปชั่นฝั่งคนขับนิดนึงนะคะ ออปชั่นฝั่งคนขับนะคะ ก็จะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะคะ แล้วก็แผงประตูฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้เป็นกระจกนะคะ ระบบออโต้ฝั่งคนขับ ระบบเป็น central lock แล้วก็ปรับเปลี่ยนกระจกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์การใช้งานนะคะ วิ่งไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะพวงมาลัยได้แบบ multifunction นะคะ แล้วก็ควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยแบบนี้นะคะ พวงมาลัยได้ multifunction ควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ เป็นหุ้มหนังแบบนี้สภาพสวยจอกลาง touchscreen นะคะ ติดตั้งกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นจอ Android นะคะ สภาพดีเลยนะคะ ควบคุมเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะแอร์ได้เป็นระบบอนาล็อกมี power outlet ให้แบบนี้ด้านล่างได้เป็นเกียร์ออโต้มีโหมด Eco Mode Power Mode ให้แบบนี้นะคะ สภาพดีสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้พร้อมขับเลยนะคะ เลขไมล์การใช้งานแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โล บอกเลยว่าครบๆนะคะสำหรับตัวออปชันเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันต่อเลย ห้องเครื่องนะคะก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี คันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาชมนะคะตัวแผ่นเพจเลขถังนะคะ ตรงรุ่นเลยได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมดนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่กระดิกไม่ขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เหรียญวงเหรียญบาทเมสอาร์ตอยู่ครบแบบนี้เลย สติกเกอร์ข้อควรระวังมีให้นะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็สภาพดีเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องไม่มีร่องรอยไอนงไอน้ำใดๆนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะ เป็นตัว Double Cab นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ราคาค่าตัว หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับใครที่ชอบใครที่ถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมจัดคันนี้ได้เลยนะคะ เรทผ่อนนะคะก็ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญานะคะ หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดต่อทักแชท inbox เข้ามานะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน หรือใครอยากซื้อสดเราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ถ้ารีวิวผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวรถครอบครัวรถกระบะให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ